ตัดก่อนก็ได้นะคะ แล้วค่อยราดน้ำเชื่อม เพราะว่าน้ำเชื่อมก็จะได้เข้าไป ที่ ข้างใน มีนาลืมตัด ตัดตอนนี้ก็ได้ ชิมหน่อย Baklava ต้องใช้มือค่ะ ถ้าไม่ใช้มือถือว่ามาไม่ถึง อือหือ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่อง mine สะใภ้ตุรกีนะคะ อ่ะ ประตูก็เปิดใช่ไหมคะ วันนี้ทำตัวนี้ค่ะ Baklava Baklava นี่ นี่ ไม่สามารถดูใกล้ๆได้ใช่ไหมอ่ะ ดูดูดูอย่างนี้กันไปก่อน เนี่ยนะคะ Baklava ค่ะ ขออนุญาตนะคะ เป็นไง คือลูกชายงอนมาหลายวัน ลูกชายบอกว่า ไม่ทำขนมให้หนูเลย ทำซะเลยค่ะ ขนมตุรกี กินกันจัดๆ แล้วก็จะมีสลัดนะคะ สลัด มะเขือยาวค่ะ สลัดมะเขือยาวสไตล์ตุรกี สลัดธรรมดา มีตัวนี้ด้วย เดี๋ยวจะให้ดู นี่ค่ะ ก่อนอื่นมาดู Baklava ของเราก่อนนะคะ นี่ค่ะ ตัดไปให้เพื่อนบ้านหน่อยหนึ่งแล้วค่ะ แล้วก็สลัดนะคะ สลัดเห็นไหมมีหมวกครอบผม สลัดมะเขือยาวยังยังไม่ยังไม่ได้คน ยังไม่ได้รวมคน เนี่ยค่ะ สลัดมะเขือยาวไม่มีอะไรค่ะ มีมะเขือยาวเผา มีพริกหวานเผา มีพริกเผ็ดเผา มีเขาเรียกว่าอะไรนะ มีหอมใหญ่ค่ะ หอมใหญ่จริงๆยังไม่ได้เผา แล้วก็มีสลัดธรรมดา แต่ตัวนี้ ตัวนี้เคยสอนทำไปแล้วนะคะ เดี๋ยวแปะ อี พี ไว้ให้ นี่ ไก่ย่างค่ะ ไก่ย่างจานหมุน อืม นี่ ข้าวสาลีนะคะ หุงกับเนย เรียบร้อยวันนี้เป็นอาหารแบบนี้ แต่ว่า วันนี้จะมาสาธิตทำอันนี้นะคะ สาธิตทำอันนี้ให้ดู ว่าทำยังไง จริงๆแล้วป้าเพื่อนบ้านเคยทำให้ดูแล้วแหละ แต่ว่ามีนาจะทำให้ดูที ไปเริ่มกันเลยมะ ไปเริ่มกันเลย ถ้าใครไม่ชอบหวานนะ เห็นไหมว่ามีนาหาอะไรรองไว้ข้างใต้เนี่ย ให้น้ำหวานมันเนี่ย ไหลมาอยู่ตรงนี้ มันจะได้ไม่หวานมาก ไปค่ะ ไปเริ่มทำกันเลยดีกว่า ลืมไปเลยค่ะ ต้มเนยนะคะ เนยมีนาใช้ สองร้อยห้าสิบ กรัม แล้วก็ฟองเนี่ยค่ะ เราจะช้อนออก มีนาทำเนยกีนะ เนยกีอะค่ะ เดี๋ยวแปะไว้ให้ข้างล่างนะคะ ว่าทำยังไงเนี่ย เราจะช้อนฟองออกนะคะ คือเราจะใช้แต่เนย เนื้อขาวไอเนื้อเหลืองๆเนี่ย ปิดละ เดี๋ยวเราช้อนฟองออกนะคะ ช้อนฟองออกนิดเดียวก็พอ เนี่ยใช้ได้อยู่ อันนี้ค่ะ เราจะใช้แต่น้ำ น้ำเนยแบบนี้ เดี๋ยวทิ้งไว้ให้เขา อุ่นๆนิดนึงแล้วเดี๋ยวทำกันเลย มีนาใช้แป้งอ่า มีนาใช้แป้ง มีนาใช้แป้ง Baklava นะคะสำเร็จรูปคือแป้งฟิลโลนั่นเองสำเร็จรูป ซึ่งที่ตุรกีอ่ะสามารถหาซื้อได้ทั่วไป แต่ว่าที่ไทยอาจจะหาซื้อยากหน่อย ไม่สามารถส่งไปให้ได้นะคะ เพราะว่าต้องแช่เย็นไป ถ้าส่งไปให้ได้นะ โอ้ยมีนาส่งไปให้แล้ว เพื่อนบ้านมีนาเขาทำขายเขามีร้าน มาค่ะ คือมันจะทำยากสักเล็กน้อย มันจะเป็นแผ่นบางๆแบบนี้ค่ะ แล้วครัวมีนาก็เล็กเนาะ มันจะเป็นแผ่นบางๆ นี่ สามารถลอกออกมาได้แบบนี้นะคะ เราจะทำสองชั้นก็คือทาเนยทุกชั้น เนี่ย แล้วมันก็ชอบขาดแบบเนี้ย อย่างเงี้ย ซึ่งทำให้หงุดหงิดใจเป็นอย่างมาก เนี่ยค่ะ เราจะลอกมาหนึ่งแผ่นก่อนบางๆ เนย เห็นเนยไหมคะ นี่มีนาจะให้ดู เนี่ยค่ะ เขาจะเป็นน้ำเหลืองๆอย่างเงี้ย เอาแต่น้ำเหลืองๆนะคะ เนี่ยค่อยๆ ราดลงไปค่ะ เอาเนี่ยทา ทาให้ทั่วเท่านั้นเอง ขนมตัวนี้นะคะ มันจะถูกทอดด้วยเนย แต่ว่าทอดในเตาอบ สอนทำแป้งได้ไหมคะ มันก็แค่แป้งน้ำแล้วก็เกลือค่ะ นี่เรื่องจริง แป้งน้ำเกลือ เสร็จแล้วก็มารีดให้บาง บางเป็นแผ่นกระดาษแบบนี้ ใช้แป้งข้าวโพดนะคะ แป้งข้าวโพดสีขาวอะในการรีดหรือว่าบูไดนิชาสตาก็คือ เขาเรียกว่า แป้งสาลีที่เอามาทำคล้ายๆแป้งข้าวโพดสีขาวอะคือรีดกันไม่ได้หรอก มีนายังรีดไม่ได้เลย เนี่ยค่ะ ซ้อนกันสองชั้น นี่เอ่ย พอซ้อนกันสองชั้นเสร็จนะคะ ชั้นนี้เราก็ทาเนยเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ราดลงไปก่อนนี่ เนยที่เป็นน้ำน้ำอะนะคะ แค่นี้เอง เนี่ย มีนาจะทำแบบรูปทรงแบบแม่บ้านปกติที่เขาทำกันนะ เสร็จแล้วค่ะ ถั่วพิตาชิโอสีเขียว ใช้ถั่วอะไรก็ได้ บดอย่างเงี้ยค่ะ บดละเอียดหยาบๆหน่อยก็ได้แล้วแต่โรยไปค่ะ โรยไป โรยไป แบบนี้ อย่ายั้งลูกเรากินเอง เสร็จแล้ว เอาอันนี้ค่ะ ไม้ ม้วน มันจะมีหลายรูปทรงนะ Baklava แต่ว่าสูตรแม่บ้านปกติทำเป็นแต่รูปทรงนี้ รูปทรงนี้กรอบสุดแล้ว พอเขาเย็นพอเสิร์ฟก็กรอบสุดแล้วค่ะ ทำรูปทรงอื่น พอเย็นแล้วจะนิ่ม เราไม่ใช่แบบเซียนเนาะ ไม่รู้ว่าเขาใส่อะไรหรือเปล่า เขาก็จะมีเคล็ดลับของเขากันนะเนาะ เนี่ยค่ะ ม้วนหลวมๆ เสร็จแล้วเราก็ดัน ดันแค่นี้เอง เสร็จแล้ว ดึงออกมา ดึงออกมานะ เสร็จแล้วค่ะ เขาก็จะเป็นแบบ เป็นตัวหนอนอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยค่ะ ใส่ถาด ใช้ ใช้ถาดขนาดไหนก็ได้ ไม่มีปัญหาขึ้นอยู่กับปริมาณของ Baklava ที่เราใช้นะคะ ใช้เป็นถาดแบบมีนาก็ได้ เป็นถาดแก้วก็ได้ จะเป็นตัวอันเทฟฟิสตึกก็ได้ ก็คือตัวพิตาชิโอบดละเอียดหรือตัวเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ถั่วเฮเซนัทค่ะ เฮเซนัทสับแบบเนี้ยเขาจะมีขาย เดี๋ยวมีนาจะทำทั้งถั่วพิตาชิโอนะคะ ก็คือตัวสีเขียวนั่นเอง แล้วก็ตัวนี้ด้วยไปคู่กัน จะทำให้ดูอีกรอบนะคะ นี่เนย เอาน้ำเนยกีเขาเนี่ยแหละค่ะ ทำไว้แบบนี้ ทา เนี่ยจุ่มๆก็ได้ค่ะ ทา ทาซะหน่อย ให้ทั่ว บอกเลยว่าหอมอร่อย เอาอีกแผ่นมาวาง นี่ค่ะ เอาอีกแผ่นมาวาง เสร็จเรียบร้อย เสร็จแล้วก็ เนี่ยค่ะ เอาเนยราดลงไป มีนาลืม ขออนุญาตถอดแหวนนะคะ แล้วก็ถอดสร้อย ลืมจริงๆค่ะ ขอโทษนะคะ อ่ะ เรียบร้อย บางครั้งมีนาก็ลืมนะ ทำกับข้าวที่บ้านไม่ทันถอด อ่ะ เสร็จแล้วค่ะ นี่นะคะ ถั่วเฮเซนัท ก็โรยไปค่ะ คือแล้วแต่ใครชอบไง จะทำเป็นแบบถั่วพิตาชิโอด้วย แล้วก็ถั่วเฮเซนัทด้วยนะคะแค่นี้เองแล้วก็ม้วนหลวมๆ เนี่ยค่ะ ม้วนหลวมๆ ครัวมีนาเล็กไง เสร็จแล้วเราก็ดันนะคะ ดัน ดันเบาๆค่ะ แล้วก็ดึง ถ้าใครมีไม้เล็กกว่านี้นะ เขาก็แบบจะเป็นตัวเล็กอะ น่ารักน่ารัก อ่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ที่ถาด นี่ ดูน่ารัก มุ้งมิ้ง ตัวแป้งฟิโลเนี่ยมีขายนะคะ เอฟ ซี ท่านหนึ่ง สองสามท่านและเคยบอกมีนาว่าซื้อจากเว็บไซต์ค่ะ เขานำเข้ามานะคะ กล่องหนึ่งเนี่ยประมาณ สามร้อย กว่าบาทอะ สามร้อย กว่าบาท ซึ่งก็ทำได้เยอะนะ สามสี่ร้อย นี่แหละ ซึ่งมีนาจำไม่ได้นะคะว่าเขาซื้อมาจาก เว็บไหน ถ้า เอฟ ซี ท่านนั้นดูอยู่นะคะ บอกมีนานิดนึง เดี๋ยวมีนาจะแปะจะแปะลิงก์ไว้ให้ เอฟ ซี ท่านอื่นด้วยนะคะ หรือว่าถ้าใครเป็นตัวแทนจำหน่าย ตัวเนี้ยตัวแป้งฟิโลอ่ะ ก็บอกมีนานะคะ เดี๋ยวมีนาจะ ไอ้นี่จะแปะลิงก์ไว้ให้ ตัวนี้มีนาไม่ขาย แต่มีนาจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ อ่ะ เราก็โรยถั่วค่ะ มากน้อยแล้วแต่ชอบจ้ะ บอกเลย แค่นี้ก็พอค่ะ อืม เนี่ยค่ะ เดี๋ยวมีนาจะทำให้เต็มถาดเลย เพราะว่า ลูกชายทาน ใช้ไอ้นี่ก็ได้นะ เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ ได้เหมือนกัน ถั่ว ถั่วอะไรก็ได้ค่ะ ที่เรามีกำลังพอ ที่เราชอบนะ ได้เหมือนกันค่ะ ไม่จำเป็นว่าเออจะต้องเป็นถั่วนำเข้าถั่วอะไรพวกนี้ไม่ต้องค่ะ เสร็จแล้วนะคะ มีนาทำได้เก้าแถว มาตกมาตายแถวสุดท้ายเนี่ยไม่สวย ช่างเถอะ แล้วเขาจะมีเนยที่เหลือนะคะ เนี่ยเนยที่เหลือเนี่ยอย่าทิ้งนะ มันจะต้องใช้ คือเราจะต้องทาค่ะ ทาไปข้างบนอย่างนี้ เหลือน้อยนี่ไม่ได้นะ ต้องเหลือประมาณเกือบครึ่งถ้วยตวงอะค่ะ ก็คือตัวเนี้ยเขาจะ ทอดด้วยเนย แต่ว่า ทอดในเตาอบ แหมมาตกมาตายอันสุดท้าย อ่ะ เนี่ยค่ะ ต้มน้ำเชื่อมนะคะ มีนาต้มน้ำเชื่อมไว้แล้วนะคะ ทิ้งไว้ให้เย็น น้ำเชื่อมเนี่ยจะใช้น้ำตาลทราย สามถ้วยตวงครึ่ง น้ำเปล่า สามถ้วยตวงครึ่งนะคะ แล้วก็ ให้เขาเดือดประมาณ สิบ นาที หลังจากนั้นบีบน้ำมะนาวลงไปนิดนึง นิดนึงเพื่อที่น้ำตาลเขาจะได้ไม่ตกผลึก พอบีบมะนาวเสร็จ ต้มต่ออีกหนึ่งนาที ทิ้งไว้ให้เย็นได้เลยค่ะ นะ มันต้องใช้น้ำเชื่อมนะ หอมเนย หอมเนย เอาไปอบนะคะ อุ่นเตาอบแล้ว สิบ นาทีที่ไฟ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาถึง สองร้อย องศาได้เหมือนกันนะคะ ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลม กี่นาทีเดี๋ยวค่อยมาดูกัน เนี่ยสีเขาก็จะสวยงาม เห็นแล้วนึกถึงไอ้นี่บ้านเรานะ เขาเก็บปากหม้ออะแต่ว่าทำเป็นยาวๆแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรก๋วยเตี๋ยวหลอดอะโอ้ยตายแล้วอยากกินนะคะ หนึ่งก็คือไส้ไอ้นี่เนาะ ไส้หน่อไม้เนาะ สองก็คือไส้ผักเนาะ ถ้าทำแบบนี้ได้นะ เลิศ ไปค่ะเดี๋ยวอบค่ะ อย่ามโน ไม่ได้อยู่ไทยอย่ามโน อบแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ มีนาอบออกมาประมาณ ยี่สิบสอง นาที คือมันแล้วแต่เตาอะนะคะ เราจะอบให้เขาเหลืองแบบนี้เลย นี่อย่างนี้ ดูดี นี่ตกม้าตายอันสุดท้าย <laughs> ดูดีนะคะ Baklava ไปค่ะ เดี๋ยวเอาขึ้นมาค่ะ พักให้เขาประมาณแป๊บนึงอะ ไม่ต้องให้เย็นมาก เสร็จแล้ว เอาออกมาโลด นี่ เรียบร้อย เหลืองประมาณนี้นะคะ จะบอกว่าใครที่ยังไม่กินนะ ยังไม่กินเลย เหมือนกับว่าจะมีแขกมาในอาทิตย์หน้าหรืออะไรพวกนี้ เนี่ยค่ะ รอให้เขาเย็นนะคะ ใส่ถุงพลาสติกแช่ช่องฟรีซไว้เลย พอแขกมานะคะ ก็เอาออกมาอุ่นในเตาอบเล็กน้อย แล้วค่อยราดน้ำเชื่อมแล้วก็เสิร์ฟ นี่ น้ำเชื่อมนะคะ นี่น้ำเชื่อม มีนาบอกแล้วนะ มีนาทำไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วนะคะ น้ำตาลทราย สามถ้วยตวงครึ่งนะคะ หรือว่า สามแก้วครึ่ง น้ำ สามแก้ว หรือ สามแก้วครึ่งก็ได้ ต้มประมาณ สิบ นาที หลังจากนั้นบีบมะนาวลงไปนะคะ ประมาณ สี่ห้า หยด ต้มต่ออีกหนึ่งนาที ทิ้งไว้ให้เย็น จะเก็บใส่ตู้เย็นไว้ก็ได้ นี่คือยังร้อนอยู่นะ Baklava ร้อนๆค่ะ แล้วก็ราดน้ำเชื่อมลงไป นี่ Baklava ต้องร้อนๆนะคะ น้ำเชื่อมเย็นแล้ว ทิ้งไว้อุณหภูมิห้องก็ได้ ถ้าใครมาอุ้ยตายแล้วไม่ชอบหวานค่ะ ใช้จุ่มเอาก็ได้ค่ะ จุ่มเอาแล้วก็เอาขึ้นเลย แล้วก็เสิร์ฟ เดี๋ยวมีนาจะให้เพื่อนบ้านด้วยไง เสร็จแล้ว หวานสะท้านใจ สะท้านทรวง แช่ไว้แป๊บหนึ่งค่ะ ให้เขาดูด ให้เขาดูดน้ำเชื่อมแป๊บหนึ่ง ตัดให้ดูใกล้ๆหนึ่งอัน ตัดก่อนก็ได้นะคะ แล้วค่อยราดน้ำเชื่อม เพราะว่าน้ำเชื่อมก็จะได้เข้าไปที่ข้างใน มีนาลืมตัด ตัดตอนนี้ก็ได้ นี่ไง ตายแล้ว ได้อยู่ นี่ค่ะ ได้พอดีมะ ได้พอดี ชิมหน่อย Baklava ต้องใช้มือค่ะ ถ้าไม่ใช้มือถือว่ามาไม่ถึง อือหือ จุ่มน้ำเชื่อมเอาก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องราด เสียดายของ ขอชิม กินจนอิ่ม อร่อย